ฮัลโหลป๊อปเองค่ะ วันนี้นะคะป๊อปมาอยู่ที่ Oriental Princess Beauty Channel แบบนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะป๊อปค้นพบกับ lipstick ที่เลิศที่สุดค่ะ คือดีสีแน่นเนื้อ matte ทาง่ายมากค่ะ แค่เปลี่ยนสี lip นะคะ ก็เปลี่ยนลุคได้ภายใน 3 วินาทีแล้วค่ะ ป๊อปก็เลยไปจัดมาทั้งหมด 6 สีเลยค่ะ ซึ่งก็คือ Beneficial Automatic Lip Matte Pencil 6 แท่งนี้นี่แหละค่ะ ผิวเฉดไหนทาก็สวยหมดพูดเลย Automatic Matte Lip Pencil เบอร์ 1 Automatic Matte Lip Pencil เบอร์ 2 Automatic Matte Lip Pencil เบอร์ 3 Automatic Matte Lip Pencil เบอร์ 4 Automatic Matte Lip Pencil เบอร์ 5
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
Automatic Matte Lip Pencil เบอร์ 6 ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าป๊อปยังมีเทคนิคในการ mix สีสไตล์ ombre lip มาฝากกันด้วยค่ะ เพียงแค่ผสมสีอ่อนเบอร์ 3 และสีเข้มเบอร์ 5 โดยทาสีเข้มไล่จากขอบปากเข้ามาด้านใน และทาสีอ่อนด้านใน เกลี่ยสีให้ไล่เฉดกันและทาทับด้วยลิปกลอสค่ะ เพราะฉะนั้นสาวมั่นหลากสไตล์อย่างเราๆต้องรีบไปสอยมาสวยกันได้ที่ร้าน Oriental Princess แล้วมาสวยแข่งกันนะคะ